นะครับแปดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาดูเรื่องต่างประเทศกันนะครับแต่ยังเป็นประเด็นซึ่งเกี่ยวข้องกับประเทศไทยเพราะว่าไทยเราก็ส่ง เรือออกไปช่วยในการค้นหาซากของเครื่องบินหรือพบหาร่องรอย
ค่ะ
ของ เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ สายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ทั้งทางฟากอ่าวไทยนะครับทัพเรือภาคสามออกไปทางฟากอ่าวไทยเนี่ยเป็นทัพเรือภาคที่สอง
ฝั่งอันดามัน
ฟากอันดามันเนี่ยเป็นทัพเรือภาคที่สามนะครับ
ค่ะ
ขณะที่ในส่วนของนานาชาติ ข้อมูลล่าสุดซึ่งสหรัฐเขาให้ความสนใจนะครับนั่นก็คือข้อมูล จากหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal เมื่อคืนที่ผ่านมาทำเนียบขาวแถลงว่าปฏิบัติการค้นหาเครื่องบินสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ อาจต้องขยายพื้นที่ค้นหาไปถึงมหาสมุทรอินเดีย โดยโฆษกทำเนียบขาวเจมส์คานีเจคานีระบุนะครับว่า ได้รับข้อมูลใหม่จาก Wall Street Journal ซึ่งอาจจะยังไม่ใช่ข้อยุติว่าอาจจะเป็นต้องขยายการค้นหา ในมหาสมุทรอินเดีย ขณะที่สหรัฐก็กำลังหารือกับนานาชาติเพื่อจัดวางกำลังการค้นหาด้วย หนังสือพิมพ์ The Wall Street Journal รายงานอ้างคำพูดผู้เชี่ยวชาญการบินของสหรัฐระบุว่า เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ที่หายไปซึ่งเป็น Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด สองร้อย อี อาร์ อาจจะบินต่อได้อีกอย่างน้อย สี่ ชั่วโมง โดยอ้างอิงข้อมูลจากตัวของเครื่องยนต์ ของเครื่องบิน ที่มีระบบส่งข้อมูลนับตั้งแต่การบินขึ้นก็จะส่งข้อมูล ไต่ระดับก็จะส่งข้อมูลและเมื่อทำการบินก็จะส่งข้อมูลกลับไปยังภาคพื้นดินโดยอัตโนมัติที่เรียกว่าระบบ เอ คาร์ หรือว่า เอ ซี เอ อาร์ เอส เนี่ยนะฮะ สหรัฐระบุว่าจากข้อมูลที่ได้รับนั้นจะได้เห็นว่าเครื่องยนต์ของเที่ยวบิน สามเจ็ดศูนย์ บินต่อไปอีก สี่ถึงห้า ชั่วโมงนับตั้งแต่สัญญาณจากทรานสปอนเดอร์ของเครื่องบินหายไปตอนตีหนึ่งกับเจ็ดนาที
ค่ะ
การเปิดเผยที่ว่านี้ถือเป็นข้อมูลล่าสุดที่จุดกระแสความหวังในการค้นหา เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ แต่ถึงกระนั้น ปัญหาใหญ่ก็คือรัศมีความเป็นไปได้ที่เครื่องบินจะเป็นบินต่อไปในระยะ สี่ ชั่วโมงนั้นมันกว้างมาก
มันก็จะกินพื้นที่ไปถึงมหาสมุทรอินเดีย จีน อินโดนีเซีย แล้วก็ตอนบนของออสเตรเลียเลยนะคะ
ท่านผู้ชมนึกดูทางฝั่งตะวันตกแล้วเนี่ยนะครับถ้าบินกลับมาอย่างที่ว่า
กว้างมาก ค่ะ
ฝั่งมหาสมุทรอินเดียเนี่ยกว้างขวางมาก
ค่ะ
ลงไปถึงเหนือออสเตรเลียช่วยได้ซ้ำไปเนี่ยน้องไบรท์
ใช่
กระทรวงกลาโหมอินเดียสั่งเตรียมพร้อมทันทีทั้งเรือตรวจการเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวน
เพื่อที่จะร่วมค้นหาเครื่องบินที่หายไปนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันเสาร์ค่ะ ก็เริ่มค้นหานะคะ การค้นหาอาจจะครอบคลุมพื้นที่ห่างไกลของทะเลอันดามัน แล้วก็หมู่เกาะนิโคบาร์ทางตะวันออกของมหาสมุทรอินเดียค่ะ
แต่ถึงกระนั้นนะครับ มาเลเซียเองกลับเป็นฝ่ายปฏิเสธรายงานของ Wall Street Journal ซึ่งสหรัฐกำลังหยิบมาเป็นประเด็นสำคัญ แต่มาเลเซียปฏิเสธ รักษาการรัฐมนตรีขนส่งของมาเลเซียปฏิเสธรายงานของ Wall Street Journal โดยระบุว่าทั้ง Boeing ซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องบินและ Rolls-Royce ซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องยนต์ที่ติดตั้งกับเครื่องบินรุ่นนี้ ปฏิเสธรายงานข่าวชิ้นนี้ ขณะเดียวกันมาเลเซียก็ยังปฏิเสธภาพถ่ายดาวเทียมที่รัฐบาลจีนนำออกเผยแพร่เมื่อวันพุธ ว่าเป็นการเผยออกมาโดยไม่ตั้งใจและมันไม่ได้แสดงถึงซากจากเที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ เช่นเดียวกัน เรื่องเกี่ยวกับภาพถ่ายดาวเทียมที่ว่านี้ซึ่งเป็นข่าวออกมาก่อนหน้าเนี่ยนะครับระบุว่าสามชิ้นล่าสุดอย่างที่บอก ล่าสุดนั้นผู้บริหารขององค์การการบินพลเรือนของจีนรับว่าดาวเทียมจีนตรวจพบกลุ่มควันและวัตถุซึ่งลอยอยู่เหนือน้ำแต่ไม่อาจยืนยันได้ว่าเป็นสิ่งที่พบนั้นเชื่อมโยงกับ เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ที่สูญหายไปหรือไม่ ขณะที่ทางเวียดนาม รัฐมนตรีช่วยคมนาคมเวียดนามระบุนะครับว่าเครื่องบินเวียดนามสำรวจพื้นที่บริเวณดังกล่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ
แต่จะสำรวจใหม่อีกครั้งหนึ่ง ขณะที่มาเลเซียก่อนหน้านี้ก็ส่งเครื่องบินมุ่งตรงไปยังพื้นที่เพื่อค้นหาวัตถุต้องสงสัยดังกล่าวทันที สุดท้ายเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่พบชิ้นส่วนใดๆนะครับทางผู้บริหารองค์การการบินของมาเลเซียบอกนะครับว่า มาเลเซียบินล่าสุดไปถึงจุดที่ดาวเทียมจีนตรวจพบซากวัตถุลอยน้ำ แต่ไม่พบอะไรเลยในพื้นที่นั้น นี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องลึกลับดำมืดจนกระทั่งมาถึง Wall Street Journal ว่าบินอีกสี่ชั่วโมง แต่มันจะอาณาบริเวณกว้างขวางเป็นอย่างยิ่ง